ทุกคนวันนี้อยากอวด คนจ๋าวันนี้อยากอวดอยู่ในป่า อวดอีกแล้วไม่มีอะไรอยากอวดนี่ มาใกล้ๆนี่ นี่ ทุกคนเนี่ยดู ดูจ้ะดู ลูกแบบ เต่งๆเลยเนี่ย ลูกแบบเต่งๆเลย นี่ จะให้ดู นี่ ลูกใหญ่มาก สวย คือนี่จะให้ดูตรงนี้มา ดำๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดำๆทั้งนั้นเลยจ้ะอุ้ยอยากอวดวันนี้มีอะไรมาอวดอีกแล้ว อวดบลูเบอรี่บลูเบอรี่จากป่า นี่จ้ะ โอ้ยเหนื่อย ตัก ตักไปหอบไปนี่จ้ะบลูเบอรี่ เต็มป่าเลยจ้ะโอ้ยมือสั่นเหนื่อยจัด แต่ก็ไม่อยากหยุด มาเจอป่าดก นี่จ้ะ มันมองเหมือนไม่ค่อยเห็นเนาะ มันต้องยก แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่า มันดกอีหลีอีโหล ทุกคนเห็นแบบนี้เป็นไงมือสั่น มือสั่นเลย ไม่ไหวแล้ว นี่ ดกมาก ดกนะแต่ มองในกล้องเหมือนจะไม่ค่อยดกแต่มันดกจริงๆทุกคน